พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้นำคณะครูและนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดกำแพง ตำบลบางเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้นับเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูได้เห็นความสำคัญของการสวดมนต์ เพราะถือเป็นการปลูกฝังสิ่งให้เด็กๆได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้น้องๆได้พัฒนาสติ ปัญญา และจิตใจไปพร้อมกัน ให้เป็นเด็กเก่งและดี มีภูมิต้านทานทางสังคมที่ดี ด้วยความสำคัญนี้ทางโรงเรียนจึงอยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และสืบทอดพระธรรมบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ไปอีกยาวนาน เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา ทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนั่งสมาธิ พร้อมทั้งเทศสอนธรรมะเรื่องความดีสากล 5 ประการ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติ แก่คณะครูและนักเรียนในโรงเรียนทุกคนเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งอยากให้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก เพื่อที่คณะครูและ นักเรียนนะคะ คณะครูและนักเรียนค่ะจะได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันอีกด้วยค่ะ